อืม ฉันจะทำไงดีนะ ถ้าเขามา ฉันจะทำไงดี ต้องทำตัวยังไง ต้องพูดยังไงดีนะ อืม ทำไมมันตื่นเต้นขนาดนี้นะ พอได้รู้ความรู้สึกของตัวเองแล้ว ทำไมมันถึงเขินขนาดนี้นะ ไม่ ถ้าเขินเป็นแบบเนี้ย ฉันต้องไม่กล้ามองหน้าเขาแน่ๆเลยอะค่ะ อืม อยากจะมุดดินหนีมันตรงนี้รู้แล้วรู้รอดจริงๆเลย โอ้ยหนีตอนนี้ทันไหมนะ
เมดี้
ฮะ มาแล้วเหรอ ทำไงดีอะ ทำไงดี
ขอโทษนะ รอนานมากไหม ฉันพยายามรีบที่สุดแล้ว
ฮะ เออ เออ ไม่นานหรอก
อ๋อ งั้นเหรอ
เออ อืม
เอ่อ เรามาพูดเรื่องนั้นกันไหม
อืม
อืม <laughs> นี่ จะพูดเรื่องสำคัญขนาดนั้นแล้ว จะไม่หันมาหากันหน่อยเหรอ เวลาเราคุยกันน่ะ ต้องมองหน้าคู่สนทนาสิ ถึงจะไม่เป็นการเสียมารยาทนะ
ฮะ เออ เออ ขอโทษ ฉันไม่ได้จะ ฮะ ขอ ขอโทษนะเค ฉันก็ไม่อยากจะทำตัวเสียมารยาทนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่สามารถมองหน้านายได้จริงๆ ขอโทษนะ
<laughs> นี่ ไม่ต้องขอโทษกันหรอกนะ ฉันไม่ได้ถืออะไรขนาดนั้นหรอก ที่พูดแบบนั้นน่ะ ความจริง ฉันก็แค่ อยากเห็นหน้าเธอเฉยๆก็เท่านั้นแหละ
ฮะ อืม เคอะแล้วทำไมต้องแกล้งกันด้วยอะ
<laughs> อืม นั่นสิ ทำไมกันนะ สงสัยคงจะเพราะ เธอน่ารักมั้ง <laughs> นี่ ว่าแต่ทำไมถึงมองหน้าฉันไม่ได้ล่ะหืม เพราะอะไรงั้นเหรอ
ก็รู้แล้วนี่จะถามอีกทำไมอะ
รู้จากนาเวีย อันนั้นฉันไม่นับ ฉันอยากรู้แค่จากปากเธอเท่านั้น เพราะงั้น เมดี้
ฮะ
เรามาคุยเรื่องนี้กันให้ชัดเจนเถอะ เดี๋ยวแต่ปิดหน้าตัวเองอยู่แบบนี้เลยนะ
ฮะ อืม อืม อืม
<laughs> ไม่ปิดหน้าต่อจริงๆ แต่มาหลบตาฉันต่อเหรอเนี่ยหืม
อืม
หืม
อื
นี่หยุดเลยนะ
นี่เคทำอะไรอ่ะ
<laughs> ก็ทำให้เธอยอมมองตาฉันไง
อืม
นี่อย่าหลบหน้ากันสิ ช่วยมองตาฉัน แล้วก็บอกฉันมา เกี่ยวกับความรู้สึกของเธอ ความรู้สึกที่มีต่อฉันน่ะ
อืม
พูดมันออกมาอย่างชัดเจนได้ไหม
อืม
มองฉัน แล้วพูดมันออกมา นะ
อืม ชอบ ฉันชอบนาย
ชอบในที่นี้ไม่ใช่แบบเพื่อนอีกใช่ไหม
อืม
มั่นใจแน่นะ ไม่สับสนอีกแล้วนะ
อืม มั่นใจ
<laughs>
อ่ะเค
ฉันก็ชอบเธอเหมือนกันนะ ชอบมากๆ
ฮะอ่ะอืม ให้ตายเถอะ จนตอนนี้ใจของฉันก็ยังเต้นแรงไม่หยุดเลย แล้วเรามากอดกันแบบนี้เขาจะได้ยินหรือเปล่านะ โอ้ย น่าอายจริงๆเลย หืม นี่มันเสียงหัวใจของเคเหรอ เขาก็ใจเต้นแรงเหมือนกันเหรอเนี่ย
อืม ก็เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ งั้นเหรอ หึเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมเขาตอบฉันล่ะ ฮะ เอ่อ เมื่อกี้นี่ฉันพูดออกไปเหรอ
<laughs> อืม
ขอขอโทษนะ ฉันนี่พูดอะไรออกไปก็ไม่รู้อะ
<laughs> จะขอโทษทำไมกัน เรื่องพวกนี้น่ะมันเป็นเรื่องปกติ
หืม
มันเป็นเรื่องปกติที่จะใจเต้นแรงเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่ตัวเองชอบ
เอ๊ะ
เมดี้
ฮะ
รู้สึกถึงเสียงหัวใจของฉันไหม
หืม หัวใจเขาเต้นแรงมากเลย แรงกว่าฉันด้วยซ้ำ แต่ทำไมคำพูดสีหน้าท่าทางของเขามันดูสงบมากกว่าฉันอีกล่ะ
รู้สึกถึงมันไหม
หืม
มันเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะ เวลาที่ได้อยู่ใกล้เธอ แล้วมันก็เต้นแรงมากกว่าเก่า ตอนที่รู้ว่าเธอ ก็ชอบฉัน
ฮะอืม หืม
ตัวฉันในตอนนี้น่ะ ทั้งตื่นเต้น ดีใจ แล้วก็คาดไม่ถึง ฉันไม่คิดว่าเธอจะชอบฉัน ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอมันเป็นแบบนี้แล้ว
หืม
มันทำให้ฉันดีใจมาก ขอบคุณนะ ที่บอกความรู้สึกของเธอให้รับรู้ ขอบคุณนะ ที่ชอบกัน
อืม ฉันเองก็ขอบคุณนายเหมือนกันนะ ขอบคุณที่มาชอบคนแบบฉัน ขอบคุณนะ ที่คอยอยู่เคียงข้างกันมาตลอด ขอบคุณที่คอยใส่ใจและห่วงใยกัน ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือกันทุกอย่าง ขอบคุณที่อดทนกับฉัน แล้วก็ ขอบคุณนะ ที่เข้ามาในชีวิตฉัน การที่ฉันได้เจอนายนะ มันถือเป็นเรื่องที่วิเศษที่สุดในชีวิตฉันเลย
การที่ฉันได้พบเธอน่ะ มันก็เป็นเรื่องที่พิเศษในชีวิตของฉันเหมือนกันนะ นี่เมดี้
หืม มีอะไรงั้นเหรอ
พวกเรามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่กันไหม
เอ๊ะ ความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่
หมายถึงคนรักน่ะ
ฮะ อืม
ฉันอยากจะรู้จักเธอให้มากกว่านี้นะ อยากใช้ช่วงเวลาที่มีของฉันไปกับเธอ ฉันอยากจะได้อยู่ข้างๆเธอ ได้ปกป้องและดูแลเธอ ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอ ได้เป็นคนแรกๆที่เธอนึกถึง เป็นคนที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเธอ และเป็นที่พึ่งพิงให้เธอไปได้ตลอด เพราะงั้น เมดี้
หืม
พวกเรามาคบกันนะ
อืม อืม ได้สิ พวกเรามาคบกัน อืม นี่เข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วสินะ
อืม
เวลามันผ่านไปไวจังเนาะ เออ นี่เค
หืม
คือถ้าไม่มีอะไรแล้ว พวกเราแยกย้ายกลับบ้านกันดีกว่าไหม นี่ก็ดึกแล้วด้วยนะ
กลับเลยเหรอ แต่ฉันยังติดอยู่เรื่องนึงนะ
หืม ติดเรื่องอะไรงั้นเหรอ ยังมีเรื่องที่อยากถามเหรอ หรือว่ายังมีเรื่องอะไรที่ยังไม่เคลียร์
<laughs> ไม่มีเรื่องพวกนั้นหรอก แต่แค่
หืม
เมดี้ เธอลองหลับตาลงหน่อยสิ
เอ๊ะ หลับตาทำไมอ่ะ
นั่นก็เพราะว่า
หืม นี่เคทำไมขยับเข้ามาใกล้กันจังล่ะ เอ๊ะ เค
หลับตาสิ
หืม หืม